หากมองหาอาคารพาณิชย์ติดถนนใหญ่เพชรเกษม ทำเลค้าขายได้ตลอดปี ต้องบอกว่าห้ามพลาด ที่ตั้งถนนเพชรเกษม แขวงหนองค้างพลู เขตหนองแขม กรุงเทพมหานคร รายละเอียด อาคารพาณิชย์ 4.5 ชั้น เนื้อที่ 30 ตารางวา พื้นที่ใช้สอยประมาณ 400 ตารางเมตร จุดขายของตึกนี้ หลังบ้านทะลุซอยเพชรเกษม 116 มีพื้นที่จอดรถด้านหลัง 2 คัน รีโนเวทใหม่ชั้น 1 และชั้นลอย พร้อมใช้งาน ติดถนนใหญ่ ทำเลพลุกพล่านค้าขายได้ตลอดปี เหมาะเปิดร้านค้าได้ทุกประเภท เหมาะเปิดโชว์รูมสินค้าพร้อมพื้นที่โกดัง ทำเลคึกคัก หากลงทุนซื้อเก็บสามารถปล่อยเช่าได้ตลอด ผู้เช่าปัจจุบันเช่าอยู่ที่ 35,000 บาทต่อเดือน เช่ามาแล้ว 7 ปี สถานที่ใกล้เคียง รายล้อมด้วยร้านค้ากิจการมากมาย บิ๊กซีเพชรเกษม 2 โฮมโปรเพชรเกษม แมคโครอ้อมน้อย โรงพยาบาลวิชัยเวชอินเตอร์เนชั่นแนลหนองแขม ตึกติดถนนใหญ่เพชรเกษม พร้อมพื้นที่จอดรถ2คันด้านหลัง แทบหาไม่ได้แล้ว
หากใครเห็นคลิปนี้แล้วสนใจ อย่าลืมคอมเมนต์กันมานะ